วัดพระใหญ่ชัยมงคลพระนครศรีอยุธยาเนอ พาศรัทธาญาติโยมเที่ยวชมดู พระเก่าพระใหม่ องค์ใหญ่องค์หลวง นี่มีหลายองค์เนาะ นี่ก็เป็นเจดีย์เก่า สมัยกรุงศรีอยุธยา ข้างใน ขึ้นไปละ เป็น กรุสมบัติ นะ มุมนี้มุมสวยเลยเนาะ สวยๆ สมัยก่อนนี่ก็ คงเป็น ยุคที่มีความรุ่งเรืองของอยุธยาเนาะ พระมหากษัตริย์ตลอดจนถึง ประชาราษฎร์ชาวบ้านชาวเมืองก็ ทำบุญทำทาน สร้างวัดสร้างวา ถวายสิ่งที่มีค่าแก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆเพื่อที่จะ สร้างวัด เนาะ ให้กับ คนที่ศรัทธาเคารพนับถือในพระพุทธศาสนา ในสมัยนั้นนะ ก็เลยเป็นบ่อเกิด วัดวาอารามเยอะแยะมากมายเนาะ ดูมุมนี้จะสวยมากญาติโยม นี่ เป็นของโบราณเนาะ เป็นของเก่าแก่เป็นของโบราณ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง เก็บไว้เป็น หลักฐาน เป็นประวัติศาสตร์เนาะ ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมากราบไหว้ที่นี้ ที่จริงนะไม่ได้ตั้งใจมาวัดนี้นะ จะไปวัดอีกอย่างวัดหนึ่งวัดหลวงพ่อโตอ่ะ คนขับรถก็ มาที่วัดนี้เลย ก็เลยได้มีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อ ที่อยู่ในตรงนี้เนาะ สาครบอกเน้นขึ้นมาแอวบนเพเนอร์ เน้นบอกฮูก้า เนี่ยข้างในนี่จะมีกูสมบัติ ตะกี้ขึ้นไปกูสมบัติละ คนก็ขึ้นไปกันตรงนี้ ขึ้นไปข้างในเจดีย์พระธาตุเลย นี่ ใช่ ถ่ายให้ศรัทธาญาติโยมได้เห็น กันเต็มๆ นะ โอ้สูงใหญ่มากเลย ดินกี่เป็นแสนก้อน มีพระเจ้าองค์ใหญ่องค์หลวง ประดิษฐานไว้ทั้งสี่ทิศ เจดีย์ลายล้อมองค์ใหญ่ เสียดายไม่มีโอกาสแล้วนะ บอกให้เน้นเข้ามาดู นี่ ขึ้นไปดูได้ กรุสมบัติสมัยอยุธยา เฮ้คนสมัยก่อนมันแปลงกันอย่างใดวะ อย่ามาอีล่ำเหลือ หันอีละผ่านแผ่นดินไหวเนาะ แผ่นดินไหวมาเนี่ยโอ้จะเสียหายขนาดนี้ ขออย่าได้เกิดเถอะนะ เนี่ย
ยังจะใช้อยู่คนเดียวบัญชี
ตะกี้เข้าไปดูกรุนะ ขึ้นไปได้นะเนี่ยขึ้นไปข้างในดูในนี่ มันจะมีอัน กรุสมบัติอยู่ตรงในเนี่ยสมัยอยุธยา แล้วผมก็จะย่อนสตังค์ย่อนอย่างไว้ครับ
มาเดี๋ยวพี่สามคน เดี๋ยวพี่สามไม่ยากอยู่ข้างหลัง
อันนี้ก็ หลังวิหารพระเจ้าตะกี้เข้าไปกราบพระละ แล้วก็มีพระพุทธรูปปูน นี่ เนนก็ หายไปไหนไม่รู้ สามองค์สามรูปนั่นน่ะหายแซบหายซอย นี่ เราก็เข้ามาตรงนี้ มาเที่ยวลานพระเจดีย์ นี่ ที่พักร่มๆนี่ก็เป็นเจดีย์เก่า อันนี้อีกมุมหนึ่ง ดูที่ดูจากตรงนี้ นี่ วัดท่องเที่ยวเนาะ ตอนกลางคืนน่าจะสวย อันนี้ก็วิหารวัดพระนอน เมื่อกี้ไปกราบมาละ นี่ ดูมุมนี้สวย น่าโยมกำเนอร์ นี่ มีภาพสดๆจาก พระนครศรีอยุธยา แวะมาเยี่ยมชมบารมีวัดพระใหญ่ชัยมงคล อันนี้ก็แม่ชีจากภาคจีน จากประเทศจีนมาเยี่ยมชมเนาะ มาหลายคณะ อันนี้พระนอน พระนอน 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 นี่ พระนอนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มากราบขอพรละ นี่ ทำบุญไปเรียบร้อยละ องค์ใหญ่ขนาดเลยมีด้านเท้า พระบาทของพระพุทธเจ้า มีด้านหลัง นี่ซากอิฐเก่า นี่เป็นหน้าต่างอุโบสถ คนสมัยก่อนโอ้คงจะเข้าวัดเข้าวาทำบำรุงพุทธศาสนาเนาะ ก็เลยเกิดศิลปะสวยสดงดงามเยอะแยะมากมาย ท่านหอดเสาต้นนี้เหรอโอ้โหธรรมโมสังโฆ ต้นใหญ่ตะใหญ่ว่า เป็นใจอย่างแปลงอย่างสร้างนี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดพนัญเชิงเนอะ